กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเที่ยวกับธรณ์ครับวันนี้พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์และผมเกษตรชนะเสรีชัยนะครับพาคุณผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจริงๆฮะกับหนังสือเล่มนี้ครับ Why Visit นะฮะใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะไปเที่ยวไหนดีผมแนะนำหนังสือเล่มนี้ลองเอาไปดูก่อนนะฮะจะได้พบสถานที่ท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆทั้งจะเป็น แม่น้ำทะเลภูเขาเมืองเก่าพิพิธภัณฑ์ ไปเลือกเอาดูว่าชอบแบบไหนป่าก็มี
บาร์ บาร์
บาร์
กับสปาตอนนั้น
สปาก็มี
ตอนนั้นมีสปาสปาพิตตี้
อยู่ตรงไหนอะไรผมยังไม่เห็นเลยสปาพิตตี้นี่มันอยู่ตรงไหน
สปาพิตตี้อยู่ อาร์ ซี เอ
มันเป็นสปาเลยเหรอฮะ
ไม่รู้ก็ เห็นใช้ได้ว่าจะลอง
เหรอ
<laughs>
เอออันนี้เพิ่งเคยได้ยิน
เฮ้ย
ไปมาบ่อยอะไรฮะ
มันมันตกปกติผมผมไป อาร์ ซี เอ ทุกวันศุกร์อยู่แล้ววันนั้นพี่เล็กก็เดินผ่านพี่เล็กก็
เป็นบ้านเหรอฮะบ้านอยู่ อาร์ ซี เอ หรือว่าไงฮะ
ไม่บ้านไปนั่งคุยกันตอนคืน
ไม่มีที่อื่นคุยอะครับ
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวพี่เล็กจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไป
ทำไมพี่เล็กไปสวิตมาเหรอฮะ
ไปมานานแล้วครับ
แต่ทั้งสองครั้งเนี่ย
สองครั้ง ไปทั้งหิมะตกกับหิมะไม่ตก
โอ้นี่ไงพี่เล็กนี่แหละอันนี้พี่เล็กมีบทบาทแน่เพราะว่าพี่เล็กไปทั้งสองเมืองแล้ว
อือฮึ
ชื่อตอนบนทางรถไฟสายน้ำแข็ง
อือฮึ
ถ้าภาพพร้อมแล้วขึ้นมาเลยฮะ นี่ อันนี้ขึ้นไหนให้พี่เล็ก
หลุมศพ
<laughs>
ใช่หลุมศพ
อ่านไม่ออกใช่
เอ่อครั้งหนึ่งมีนัก
เดี๋ยวนะพี่เล็กที่เขาว่าพี่เล็กไปเที่ยวที่พี่เล็กไปมาจริงหรือเปล่าฮะ
ไปจริงไปจริง ไปเดินเดินเดินดูครับ
แล้วก็ไม่ได้จำอะไรมาเลยเหรอฮะ
ดูภาพอาจารย์แล้วก็นึกได้
อาจารย์ดอนเชิญ
<laughs> เหมือนกับทั่วทั่วไปเวลาไปเที่ยวแล้วซื้อเสืออาจารย์เนี่ยเพื่อระลึกถึงที่เขาไปอ่าใช่
ว่าเราไปตรงไหนมาอืม
อันนี้เป็น ช่วงเวลาที่หนาวเย็นที่สุดของปี ปีนั้นเราไปสวิตเซอร์แลนด์กันกับพี่เล็กนะฮะเพราะว่ารู้สึกอยากหนาวหงุดหงิดเวลาหน้าหนาวแล้วฝนตก
อืม ครับ
ก็เลยไป ตอนตอนต้นกุมภาพันธ์ครับก็ประมาณรายการนี้เราออกนะฮะก็อุณหภูมิพอเครื่องบินตกปุ๊บก็สมใจเลยเพราะว่า
อือฮึ
หิมะ
หิมะร่วงเลย
เครื่องบินลง เครื่องบินลง
ลงมาพร้อมกับหิมะเนี่ยนะมาทั้งเครื่องบินทั้งหิมะเต็มไปหมดพอจอดปุ๊บก็เอามือถูกระจกน้ำแข็งลามขึ้นปุ๊บตามกระจก
อยากเจอไม่เคยเจอแบบนี้ฮะ
อันนี้เนี่ยประมาณลบสิบห้าที่ยืนกันอยู่เนี่ย
ใช่
แดด
สภาพ
แดดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยภาพเนี่ยถ่ายประมาณนั้น
คือคือผมไม่เคยเจออากาศประเภทอย่างนี้พี่เล็ก ลบสิบห้านี่ร่างกายเราเป็นยังไง
น้ำมูกไหล หนาวหนาวมากผมพอดีผมยืมเสื้อของน้องอาจารย์
แล้วน้องอาจารย์ใส่อะไรฮะ
เขาไว้เล่นสกี อาจารย์ก็มาอีกตัวหนึ่ง
นี่เหรอมี่
โอ้โหหนาวมากครับนั้น
เฮ้ยเขาบอกว่าเวลาหนาวจะจัดนี่ เลือดจะไหลหรือว่า
ของผมจะเป็นน้ำมูกไหล
นี่น้ำมูกไหลสิบเอ็ดวันต่อกัน
อืม
โอ้โหน้ำ
ไหลตลอดเวลา
เย็นมาก
เหรอฮะ
ครับ
แล้วปากแห้งปากแตกอะไร
โอ้ทั้งตัว ผิวหนังนี่ แล้วเราเป็นคนไทยชอบอาบน้ำไงหนาวก็ยังอาบคิดดูแล้วกันพอเข้าห้องพักตอนเย็นก็อาบ
น้ำอุ่น
น้ำอุ่น
แล้วออกมายิ่งแตกเลย
โอ้โหตอนนี้สองวันสามวันหลังนี่เกาตลอดไปไหนเนี่ยเกา ขาเขอแห้ง หนาวจริงครับ
อืมอันนี้ช่วงเวลาเดือนไหนนะฮะอาจารย์
เดือนกุมภา
กุมภาเนี่ยต้นกุมภาเลยช่วงก่อนตรุษจีนนี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้อันนี้นี่ลุยไปเดินไปแล้วเข้าไปดูอันนี้ต้องไปถ่ายภาพที่จุดนี้ก็เลยลุยเข้าไปแล้วก็หลุนพรวด
เหรอ เออ คืออะไรหล่น
ตกหลุม
น้ำแข็งมัน
มันยุบ
หิมะมันยุบ
หิมะมันฟู
แล้วปกติมันยุบเรายุบก็แค่เข่าอันนี้มันยุบถึงอก ติดแงกอยู่น้ำแข็งออกไม่ได้ แต่ตะโกนให้ได้เข้ามาช่วยฉุดเป็นเมืองที่ชื่อกันว่าเซอร์แมท
สมัท
นะ เป็นหนึ่งในเมืองที่ดังโด่งดังที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์ที่คนไทยรู้จักดีแต่ส่วนใหญ่เข้าไปกันหน้าร้อน
อื
ผมซัดกลางหน้าหนาวนะฮะ
มอืมอืมอืม
อันนี้ สิ่งที่เห็นอยู่นี้ก็คือป้าย หลุมศพ ของนักปีนเขาที่เสียชีวิตไม่เห็นนะนั่นนะ
ของใครฮะ
นั่นเป็นท่า
ที่
อ๋อ
ปีน
แล้วมีรูปมือ
ถ้าถ้าตายอืม
อ่าท่าไต่เขาแล้วก็มีไม้กางเขนอยู่ข้างบน
อ๋อ อ่าฮะ
นะฮะก็เป็นอ่าถามว่าสำคัญไหมก็บอกเออโอเคแต่จำไม่ได้ตอนนี้ต่อครับ
อืม
อืม
เห็นภูเขาไหม นี่คือเมืองเห็นไหมเมืองอยู่ข้างล่าง
อืม
ภูเขาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้บนกล่องช็อกโกแลต
ของยี่ห้ออะไรฮะ
ช็อกโกแลตสามเหลี่ยมที่มีชื่อเสียง
ทับเบลน
ใช่แล้ว
เอออืม
อ๋อ
นี่แหละเห็นไหม
ภูเขานี้อ๋อ
อ๋อนี่แหละ
สัญลักษณ์ของทับ ช็อกโกแลตสามเหลี่ยมมันก็มาจากภูเขานี้นี่เอง
นี่คือภูเขาที่ดังที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์และของดังที่สุดของแอลป์ด้วยซ้ำชื่อภูเขามัตเทอร์ฮอร์น
อ๋อ
เพราะว่าทรงมันสวยอย่างเงี้ยดูดิ
ภูเขาอะไรนะ
มัตเทอร์ฮอร์น
มัชฮอร์น
นะฮะภูเขาเนี่ยเห็นไหมเมืองเนี่ยผมที่ผมไปเล่นกับพี่เล็กอยู่ข้างล่างแล้วก็มีภูเขาแล้วก็นั่ง cable car ขึ้นไปแล้วก็เล่นสเล็ด
เนี่ยเล่นสุดเลย
พี่เล็กก็พุ่งชนต้นไม้
คือเล่นไอ้รถที่ไหลลงมาเหรอฮะ
มันเป็นเลื่อนเป็นรางเลื่อนนะครับเป็น
เคยร้อง Jingle Bell ไหม
อ่า
ไอ้ที่ Jingle Bell แล้วก็นั่ง
เป็นล้อเป็นไม้เป็นไม้รางเลื่อนนะครับแล้วก็มีตะแกรงให้เรานั่งแล้วก็ปล่อยมันลงมาจากที่สูงเหมือนเล่น
ครับ แล้วเรา control ยังไงอะ
ก็เอาขา
ตะโกน
<laughs> ทำไม่เป็น
เลี้ยว ย่อย่อ
ไม่ใช่ควาย
ยิงเขามาหลุดโค้งเข้ากองหิมะ
ก็ผมก็สงสัยเหมือนกันเราแต่
ก่อนจะถึงข้างล่าง
เราจะบังคับมันยังไง
มัน
มันมีเชือกอยู่
ที่แรกมันนั่งมันมีเชือกแล้วผมก็นึกว่าไอ้เชือกเนี่ยพอดึงทางไหน
มัน
เออ
มันก็จะ
อ่ะเอียงไปไหนมันก็จะเลี้ยวไปนั้น
อ่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย
มันมีไว้ มันมีไว้ลาก
เชือกเนี่ยมีไว้ลาก
อ่า
แล้วแต่พอเรา
คือลากลาก พอขึ้นมาแล้วดึงเชือกดึงให้ตายเนี่ยก็
อืม
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ต้องเอาขาดันต้องเอาขายันให้มันเลี้ยวทาง แต่นี้กว่าจะเป็นกว่าจะรู้ว่าไอ้เชือกนี้มันไม่มีประโยชน์
เออ
โผล่เข้าไปลานสกีเขาเขาไล่ออกมาอีกเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันจะเล่นเร็วมาก
อืม อืมอืม
เพราะมันตีคู่กันกับไอ้ลานไอ้สเลดเนี่ย เขาก็ไล่ก็ยกออกมา
อืม เออ
โอ้มันมากนั่น
น่าสนุก
สนุกแน่ร้องไปสิ
ไม่เจ็บแต่ไม่เจ็บนะล้มเลยก็ไม่เจ็บเพราะมันเป็นกองหิมะ แต่เปียก
จมปุ๊บหายไปทั้งตัวประมาณนั้นื
อ
นะยังจำได้เลยสนุกมากนะฮะ
ม
ต่อ
กิจกรรมที่จะไปทำอะไรตรงนี้ฮะเนี่ย
ถ้าเกิดเล่นสกีไม่เป็นก็ต้องเล่นอย่างที่ผมเล่นกันนี่แหละ
อืม
มีให้เลือกสองอย่างสกีกับสเลดสเลดถูกอยู่แล้วไม่ค่าเช่าเหมือนกัน
สำหรับเด็กๆเล่น
อืมอืมอืม
มีแต่เด็กเล่นแต่มันค่าเช่ามันถูก
คือนั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนแล้วก็เอาเอาสเล็ปไปด้วยเช่าจากข้างล่างขึ้นถือติดตัวแล้วก็ปล่อยไหลลงมาจากบนยอด
อืม
ครับ
อืม ต่อเลยฮะ
อืม
นี่เป็นอีกเมืองหนึ่งฮะอีกเมืองหนึ่งที่สู้กับ คือคำว่าทางรถไฟสายน้ำแข็งเนี่ยย่อมาจาก รถไฟที่ถือว่าสวยที่สุดในโลกเส้นรถไฟสายนี้เนี่ยเรียกกันว่าเส้น Glacier Express Glacier ก็คือธารน้ำแข็ง เส้นนี้เนี่ยก็เส้นรถไฟปกตินะครับคุณผู้ชมจะวิ่งข้ามเทือกเขาแอลป์
ครับ
เช่นเทือกเขาแอลป์เนี่ยวางอยู่ในแนวตะวันออกตะวันตก
อืม
เทือกทางรถไฟปกติก็จะข้ามจากเหนือไปใต้ก็คือข้ามเทือกเขาช่วงหนึ่งจะมีที่ Glacier Express เท่านั้นที่วิ่ง ตลอดแนวเทือกเขาคือไม่ได้ข้ามมาวูบๆมันวิ่งวิ่งตามยาวอ่ะว่าง่ายๆคือวิ่งตามยาวเทือกเขาไปเรื่อยเพราะฉะนั้นตลอดเส้นทางเนี่ย
ทะลุ อืม อืม
ขาวตลอดตามพี่เล็กก็ได้ขาวอย่างเดียว
ขาวอย่างเดียวครับแล้วมันเป็นพายุหิมะ หิมะนี่จะปลิวแบบโอ้โหแบบ
ลม
เออ
แล้วก็ทางหัวหนึ่งเนี่ยคือเซอร์แมท อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือเมืองชื่อเซนต์มอริส ผมวิ่งตลอดสายเลยยาวทั้งวันน่ะออกจากนั้นเช้ามาจบที่นี่ตอนเย็น
นั่งรถยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
เจ็ดแปดชั่วโมง
แล้วมีกิจกรรมอะไรทำบนรถไฟ
นานนะ
ดูน้ำแข็ง
ดูวิวไปเรื่อยๆก็สวยดีครับนั่งดูมันไม่
แต่นี่คือคนไทยเนี่ยไม่ไม่เบื่อเพราะว่าคนไทยไม่เคยเห็นอย่างไงโลกที่มันคือเราอย่างเราเนี่ยบางทีดูในรูปก็เป็นเป็นบ้านเป็นตึกแล้วมีน้ำแข็งอยู่บนถนนไม่ไอ้นี่บ้านหายไปแล้ว
เพลิน เออ
อืม
เหลือแต่ปล่องไฟอ่ะ
อือฮึ
เพราะโดนน้ำแข็ง
สโนเนี่ยมันท่วมสูง สามสี่ เมตรเนี่ยท่วมบ้านหมดเลยนะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยโลกมันจะขาวไปหมดไม่เห็นสีอะไรเลยเห็นแต่สีขาวเป็นโลกที่ขาวจั๊วะจริงๆคือมันไม่มีอะไรเลยมีต้นไม้โผล่มาโดเดสองสามต้นแล้วก็ขาวหมดนะฮะแล้วตอนจบเนี่ยเห็นไหมคุณเมย์อย่างเงี้ยวิ่งทะลุเข้าไปในภูเขา
อืม มันจะเข้าอุโมงค์ตลอดปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
เข้าอุโมงค์เนี่ยมันจะวิ่งทะลุเข้าเข้าเนี่ยแล้วก็จะมองไปเนี่ยถนนไอ้เออโทษทีฮะรถไฟก็จะทะลุเข้าอุโมงค์นี้เป็นจังหวะจังหวะ ต่อเลยครับ
เนี่ยบ้านจะขาว
เนี่ยบ้านบ้านที่นี่ที่เมืองเซนต์มอริสนะฮะก็สามารถจะนั่งขึ้นไปชมวิวที่บนยอดเขาให้มันหนาวหนักขึ้นอันนี้พี่เล็กไม่ยอมขึ้นกับผม
ไอ้ตรงนั้นมันเป็นทะเลสาบใช่ไหมอาจารย์
ใช่มันแข็งไม่เรียบร้อยแล้วทุกอย่างแข็งหมด
เป็นที่ราบหิมะน่ะ
เขาเอาไว้แข่งม้า จะมีการแข่งม้าบนทะเลสาบเป็นเทศกาลแข่งม้า
อืม
ต่อเลยฮะ โอ้อันนี้พอดีจอเล็กบัง อ่า
เอาจอเล็กผมบอกนิดนึงฮะอ่า
อ่านี่จะเนี่ยขึ้นไปอ่ากับ cable car cable car คันใหญ่เพราะว่าเป็น cable car ที่ออกแบบไว้ให้เล่นสกีแล้วก็ไปขึ้นมายอดสุดแล้วก็เล่นสกีลงมารู้สึกพี่เล็กจะหนีไป
อันนี้ผมไม่ได้ขึ้นใช่ผมมาเฝ้าห้องผมไม่ไหวหนาว
ใช่
หนาวจัด
บอกมาถึงนี่แล้วไม่ยอมไปอันนี้สวยมากนะฮะมองไปเห็นภูเขาเทือกทั้งเทือกเนี่ยเป็นน้ำแข็งเป็น snow สีขาวหมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าเซอร์แมทกับเซนต์มอริสที่ไหนเจ๋งกว่ากันคำตอบก็คือคนไทยส่วนใหญ่ไปเซอร์แมทอยู่แล้วเป็นหมู่บ้านที่ยังไงคนไทยก็ไปขณะที่ที่เซนต์มอริสเนี่ย มันจะเป็นเมืองที่มีระดับหรูกว่าแพงกว่าดูดี มันคนละสไตล์ถ้าเกิดเป็นเซอร์แมทก็เป็นหมู่บ้านแต่ถ้าเกิดอยากไปเซนต์มอริสก็คือไม่โหลคนไทยไม่ค่อยไปไม่ค่อยรู้จักกัน นะฮะ
อืม
แต่ถ้าเกิดที่จริงต้องนั่งรถไฟ Glacier Express ทั้งวันแล้วก็ต้องไปในหน้าหนาวถึงจะถึงแก่นว่ารถไฟสายน้ำแข็งมันเป็นยังไง เล่มนี้ก็เป็นเป็นหนังสือเหมือนกันก็คือเรื่องทางรถไฟสายน้ำแข็ง
เป็นเล่มแรกๆเลยของอาจารย์
แล้วต่อจากรักน้องต้องไปเช็ค
อืม
อืม
ชื่อ
เดี๋ยวนี้มันก็มีทัวร์จัดไปนั่ง อ่ารถไฟเนี่ย
นั่งจิ๊บจิ๊บคือ Glacier Express เนี่ย
อือฮึ
ทั้งเส้นเนี่ยก็เหมือนกับรถไฟไปเหนือจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเขาก็บอกโอ้รถรถไปลองรถไฟสายเหนือแต่นั่งจากกรุงเทพไปอยุธยาอย่างเงี้ยอ่ามันก็สายเหนือเหมือนกันแต่มันไปแค่ไหน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ถ้าเกิดเอาให้มันต้องไป
ตลอดสายนะครับ
จาก จาก เซอร์แมทไปเซนต์มอริส ต่อเลยครับ วังแล้ว
อันนี้อีกเมืองอีก
อีกคู่หนึ่งเมื่อกี้คู่สวิตเซอร์แลนด์จบไปแล้ว
อ๋อคู่เมื่อกี้เป็นสวิตกับสวิต
ใช่อัดกันเองเพราะว่าต้องการจะตอบว่าคนที่ชอบเมืองต้องการบรรยากาศต่างไปจาก
อือฮึ คนละเมืองอือฮึ
ปกติของเมืองไทยต้องการความหนาวต้องการ snow ต้องการวิวภูเขาเนี่ยต้องการไปที่ไหนก็มีให้เลือกสองเมืองนั้นแล้วก็
อืม แต่ก็ไปที่วันไปที่เดียวก็สามารถเที่ยวได้หมดอยู่แล้วนี่ถ้าถ้าบอกอย่างนี้
มันคนละอย่างกันสองเมืองนี้คนละอย่างกัน snow เหมือนกันแต่เมืองไม่เหมือนกัน
อืม
เซอร์แมทเป็นหมู่บ้านทั่วไปเป็นหมู่บ้านที่คนมาเล่นสกีเซนต์มอริสเนี่ยสำหรับดาราฮอลลีวูดหรือคนหรูๆพวกเซเลบในยุโรปเนี่ยจะมาที่เซนต์มอริส
อืม อื ม
แต่ราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นโรงแรมถูกมี
อืมอืม
ส่วนอันนี้เป็นวังสองวันที่ถือว่าเจ๋งที่สุดในยุโรปนะฮะเอามาเทียบกันก็คือสองราชวงศ์ วังนี้คือวังแวร์ซาย แวร์ซายใครพูดแค่นี้ทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นวังที่ เจ๋งที่สุดของโลกแล้วไม่ใช่ของยุโรปนะฮะก็เป็น คนที่ขี่ม้าอยู่บนอนุสาวรีย์นั่นก็คือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ ซึ่งเป็นผู้สร้างวังแวร์ซายวังแวร์ซายนี่ต้องคิดว่าคล้ายๆกับว่าเอาประวัติง่ายๆก็คือพระเจ้าหลุย เอาเป็นเทียบกรุงเทพนะฮะพระเจ้าหลุยอยู่พระบรมมหาราชวังอย่างเหมือนกลางสนามหลวงเนี่ยแล้วก็ต่อเติมจนสวยงามแต่ตอนจบรู้สึกคนมันเยอะ ไม่ชอบใจพระเจ้าหลุยก็เลยตัดสินใจว่าจะไป สร้างวังใหม่ วังแวร์ซายไม่ได้อยู่ในใจกลางปารีสแต่ออกไปข้างนอกก็คือประมาณบางปะอินอะไรประมาณนี้แล้วก็สร้างมือมาสร้างไปสร้างมาจนใหญ่กว่าวังที่อยู่ในปารีสด้วยซ้ำก็เลยกลายเป็นวังที่ชื่อชื่อได้ชื่อว่าสวยหรูที่สุดในโลกกลายเป็นต้นตำรับของเฟอร์นิเจอร์หลุย
อื
การตกแต่งแบบห
อืม
ม
ลุยทั้งหมดจนถึงยุคปัจจุบันทุกอย่างเริ่มต้นที่นี่
อืม อืม
นะต่อเลยครับ นี่ชื่อเป็นฮอลที่ดังที่สุดในโลกแม้กระทั่งปัจจุบันเราเวลาไปเดินพารากอนหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะได้เขียนเห็นป้ายเขียนว่า Hall of Mirror
อืม
นี่คือต้นตำรับ Hall of Mirror Hall of Mirror หรือห้องกระจกโถงกระจก กระจกเนี่ยพี่เล็กแต่สมัยก่อนเนี่ย มัน เป็นของแพงมาก
ทำยาก
ก็มันตั้งหลายร้อยปีแล้วกี่ร้อยสี่ร้อยปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกระจกทำยากมากพระเจ้าหลุยต้องการจะสร้างความของหรูที่สุดก็คือใส่กระจกเข้าไปให้มากที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พระเจ้าเขาซื้อเขาซื้อไม่ได้
อืม
พระเจ้าหลุยก็เลยส่งหน่วยซิลไป
แมวน้ำจริงๆเลยป่ะ
อ๋อที่จำได้แล้วที่อาจารย์เคยเล่า
<laughs> อ่า
ใช่
ไม่เอากระจกนะฮะเอาคนทำมาเลยใช่ไหม
ไปที่เวนิสเวนิสเป็นที่เดียวของโลกตอนนั้น
ที่ทำกระจกได้
ที่ทำกระจกได้ก็เลยลักพาตัวเอาช่างกระจกมา
อืม
แล้วช่างกระจกเหล่านี้เนี่ยก็โดนบังคับให้ทำกระจก ที่นี่แต่ที่แปลกก็คือว่าตอนจบเนี่ยพระเจ้าหลุยหรือราชวงศ์บูโบบองของ
อืม
ฝรั่งเศสก็ล้มก็จบไปหมดแต่ช่างทำกระจกเนี่ยเปิดบริษัทอยู่ต่อ จนถึงปัจจุบันกลายเป็นบริษัทกระจกที่ดังที่สุดของฝรั่งเศสก็ได้เพราะ
อืม
พิพิธภัณฑ์ลูฟที่สร้างขึ้นในปัจจุบันก็ใช้กระจก
กระจกของที่นี่อ๋อบริษัทนี้
ของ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 ช่าง กลุ่มนี้แก๊งนี้คือหลังจากทำเสร็จแล้วก็ไม่กลับแล้วอยู่ไม่ไหวแล้ว
อืม
ปักหลักเลย
ประมาณนั้น ปักหลักเลยนะเพราะฉะนั้นนี่คือห้องโถงที่ชื่อว่าถ้าเกิดถามว่าห้องไหนสวยที่สุดในโลกคำตอบก็คือจะเป็นห้องนี้
อืม
เพราะห้องนี้ทำจากกระจกทั้งหมดแล้วก็เป็นไฟเป็นไอ้โคมไฟต้องคิดถึงสมัยเมื่อสี่ร้อยปีก่อนสมัยนั้นยังอยู่สมัยพระนเรศวรนะฮะ
ครับ ใช่ อือฮึ
ของเราเนี่ยของเขาเนี่ยใช้โคม chandelier เรียงกันเป็นตับเฉพาะ chandelier นะพี่เล็กเอาไฟจุดเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้า
อืม อืม
chandelier มันออกแบบให้จุด
อ่าจุดเทียนเอาเออฮะ
เทียน แล้วพี่เล็กลองคิด chandelier อยู่บนหลังคาอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ่า
เขาก็ต้องมีพนักงานถือ ไม้แล้วตรงปลายก็จะมีไฟไปจุดเทียนทีละดวง
อือฮึ
ครึ่งชั่วโมง
เทียนดวงแรกดับแล้ว
ขอจะแล้วเสร็จ
ก็ก็ต้องเปลี่ยน ก็มีกระเทียนนั้นหลับๆก็ต้องดึงเทียนก็จะยาวเทียนสมัยนั้นจะยาวก็จะดึงเทียนแล้วก็เทียนใหม่เสียบเป็นเครื่องมือเสียบแล้วก็จุดไฟใหม่
อืมอืม
อืม
แล้วลองคิดภาพว่า chandelier เขาบอกว่ามีอะไรเทียนไขเนี่ยสองสามพันดวงเนี่ยสว่างพร้อมกันแล้วมี chandelier ซึ่งเป็นกระจกคริสตัลเนี่ยแล้วแสงมันจะมันไม่เหมือนแสงไฟอยู่แล้วมันจะเรืองไปหมดแล้วก็มีกระจกอยู่รอบๆเพราะงั้นแสงมันจะสะท้อนชิ่งไปชิ่งมาเขาถึงบอกถือว่านี่คือต้นตำรับของความหรูหราที่สุด
อืม อืม
พูดแล้วอยากไป
คุณเมย์อยากไปหมดแล้วตอนนี้
ต่อครับต่อ
ยิ่งยิ่งฟังอาจารย์พูด
ห้องนี้ก็เป็นหนึ่งในสุดยอดแห่งความหรูของห้องนี้
อืม
นี่คือห้องของ พักของเจ้าหญิงที่ดังที่สุดของยุโรป ก็คือพระนางมารีอังตัวเนต
ครับ
พระนางมารีอังตัวเนตจริงๆเป็นเจ้าหญิงของออสเตรียแต่มาแต่งงานกับพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกแล้วก็อยู่ที่ ทำฟุ้งเฟ้อมากนะฮะจนเกิดในที่สุดก็เกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสล้มราชวงศ์ฝรั่งเศส พวกแก๊งกบฏก็บุกเข้ามาในนี้ พระนางมารีอังตัวเนตก็กระโดดลงจาก เบาะอันนี้ ที่นอนนี่คือเตียงนอนนะฮะ
ครับ
แล้วก็เข้าไปในช่องประตูเล็กๆที่อยู่ข้างๆแล้วก็วิ่งหนีออกไปทางทางลับหนีออกไปได้แต่ท้ายที่สุดก็โดนจับแล้วก็โดน
อืม
ปลงพระชนด้วย กิโยติน
อืม
นะฮะ ต่อฮะนี่คือวังที่พระนางมารีอังตัวเนตเกิด ราชวงศ์ในยุโรปดังๆสมัยนั้นมีอยู่ไม่เท่าไหร่ที่ดังอีกอันคือฮัฟบวร์กฮัฟบวร์กคือราชวงศ์ของอาณาจักรออสเตรียฮังการีซึ่งแต่ก่อนนี้ออสเตรียกับฮังการีเป็นอาณาจักรเดียวกันใหญ่มากแข็งพอๆกับฝรั่งเศสเลยเรียกว่าเทียบกันได้เลยนะ นะฮะพระนางมารีอังโตเนตก็เกิดที่นี่นี่คือเชิญบรุน
อืม
เชิญบรุนก็ดังมากสีเหลืองที่ใช้อยู่ที่เชิญบรุนเนี่ยตอนหลังกลายเป็น nickname ว่าเหลืองเชิญบรุน
อืม
ทาแต่ตึก
เหลืองทาตึกเนี่ยนะฮะ
อื ม
ไปตอนหลังไปเห็นตึกต่างๆในยุโรปที่ทาสีเหลืองเนี่ยเขาเรียกเหลืองเชิญบรุนก็คือต้นตำรับก็คือมาจากวังเชิญ
กรุงเวียนนาตรงนี้นี่เอง
กลางกลางเวียนนาคือเทียบกันนะถามว่าไหนหรูกว่ากันสองแห่งชนกันเนี่ย เอ่อ ยังไงเสียเชิญบรุนก็ไม่มีทางสู้กับ
แวร์ซายน์
แวร์ซายได้
แวร์ซายได้แต่แวร์ซายอย่าลืมว่าแวร์ซายอยู่บางปะอิน
อือฮึ
เชิญบรุนเนี่ยอยู่นี่เลย พระพระบรมมหาราชวังของเราเลย
อือฮึ
เชิญบรุนเนี่ยจากสนามบินนั่งรถไฟมาเชิญบรุนใช้เวลาเจ็ดนาที
อืม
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 แล้วก็อยู่กลางเมืองขณะที่แวร์ซายเนี่ยอยู่ห่างออกไปต่อเลยครับหมดเวลาแล้วจะเร่ง
อืม ภาพต่ออ่า
นี่มานี่นี่ภาพจริงๆจะมีเจ้าหญิงอีกคนหนึ่งที่นี่เรื่องในเรื่องนี้มันยาวมากเอามาชนกันเพราะเจ้าหญิงอีกคนหนึ่งคือเจ้าหญิงซิปซี่
อืม
โด่งดังพอๆกับมารีอังโตเนตเพียงแต่ว่าผมไม่สามารถจะพูดต่อได้
อืม
เนื่องจากเวลาหมดแล้ว
ครับ
ต่อภาคหน้า
ภาพต่อเลยฮะ อันนี้คืออะไรฮะ Greenhouse
ที่ปลูกผัก
อยู่ในเชิญบรุน
ตัวเดียว
อืม โดยสรุปก็คือว่าเอาเชิญบรุนกับแวร์ซาย มาชนกัน แต่ด้วยความที่เชิญบรุนมันอยู่ใกล้
อืม
ไปถึงปุ๊บเที่ยวได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นแวร์ซายนี่ต้องนั่งรถออกไป
ใช่แล้วจริงๆที่เทียบกันจริงๆคือเชิญคือเจ้าหญิงสองคนมาเรียงตัวเน็ตคนไทยรู้จักดีมาก อีกคนหนึ่งคือเจ้าหญิงซุดซี่
อืม
คนไทยแทบจะไม่รู้จักแต่จริงๆในยุโรปเจ้าหญิงซุดซี่คือผู้เจ้าหญิงที่สวยที่สุดตลอดกาลสวยกว่าเลดี้ไดอาน่าสวยกว่าทุกคนเขาคือสุดยอดแห่งเจ้าหญิง
อืม อืม รายละเอียดของเล่มนี้เนี่ยของเรื่องตรงนี้เนี่ย
ไม่มีหรอก
อ่านเพิ่มเติมได้ในพาหวานใจไปปารีส เล่มสอง
ได้หน่อยได้หน่อยหนึ่งสำหรับไอ้แวร์ซายแต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าหญิงซุดซี่รอสี่เล่ม
อยู่
เยอรมันเจ้าหญิงซุดซี่เป็นเจ้าหญิงแห่งเยอรมัน
เยอรมัน
อ๋อ ไปรวมอยู่ในเยอรมัน
โอ้เรื่องยาวมากซับซ้อนมากเอาไว้คราวหน้าจะเล่าให้ฟัง
ครับ นี่คือทั้งหมดของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้นะครับ ผมเกษตรชนะเสรีชัย พี่เล็กโอภาสปริมานุเกษม และดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์เราจะมาพบกันเป็นประจำแบบนี้นะฮะ ถ้าบนหน้าจอทีวีก็บ่ายสองครึ่งทาง เอ เอส ที วี แต่ถ้าเราไม่เจอกันบนจอทีวี บนโลกอินเทอร์เน็ต ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ว่างเมื่อไหร่คลิกเข้าไปดู ลองเข้าไปที่ Facebook ของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ก็ได้นะครับ ตรงนั้นก็จะมีแชร์คลิปเอาไว้ให้ได้ดูกันตลอด แต่ถ้าใครอยากจะดูโดยตรงก็ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมนะฮะ หนังสือทุกเล่มของอาจารย์ธรนะครับ ก็ มีหลายปกนะฮะ แล้วก็ลดราคาเป็นพิเศษด้วย ถ้าบอกว่าดูจากรายการเที่ยวกับธรณ์นะฮะ ลองสอบถามไปได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สาม และ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เราสามคนพร้อมด้วยทีมงานเที่ยวกับธรณ์ทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ